สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนุกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนุกก็มีสินค้าดีๆมาแนะนำค่ะ ตอนนี้นะคะจะเห็นได้ว่า elife นะคะมีการเปิดตัวสินค้าหมวดใหม่นะคะ ซึ่งก็ได้มีการโปรโมทลงทั้งทางหน้าเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ทางหน้าเพจเพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งอุปกรณ์กลุ่มนี้ค่ะ จะเรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับสุขภาพ และเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์มากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำสินค้านะคะ ที่เป็นตัวช่วยในเรื่องเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จะต้องภายใต้ความดูแลของคุณหมอนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเรียกว่าเครื่องออกซิเจนค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะชื่อรุ่นว่า Spirit 3 เป็นแบรนด์ yuwell นะคะ ตัว Spirit 3 เนี่ยจะผลิตออกซิเจน แบบเขาเรียกว่าเป็นผลิตออกซิเจนแบบพกพา ซึ่งเราเนี่ยสามารถพกพาไปข้างนอกได้นะคะ สะดวกนะคะ แล้วก็ไม่ใหญ่เทอะทะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องเดินทางบ่อยๆค่ะ สำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะ ที่ยังสงสัยว่าเจ้าตัวเครื่องผลิตออกซิเจน Spirit 3 เนี่ยเหมาะสำหรับใครนะคะ ตัว Spirit 3 เนี่ยเหมาะสำหรับผู้ป่วยนะคะที่มีภาวะร่างกายขาดออกซิเจนนะคะ บุคคลทั่วไปที่มีอาการนอนกรนในเวลากลางคืน หรืออาจจะเป็นผู้สูงอายุที่มีอาการเหนื่อยหอบง่ายหรือนะคะอาจจะเป็น วัยรุ่นหรือว่าวัยทำงานทั่วไปที่ไปปีนเขาไปอยู่ในสถานที่ที่มีออกซิเจนน้อยอะค่ะ เจ้าตัวนี้ก็จะสามารถเพิ่มออกซิเจนให้กับร่างกายเราได้ค่ะ เครื่องผลิตออกซิเจนแบบพกพานะคะ ข้อดีเลยเนี่ยนั่นก็คือมีน้ำหนักเบานะคะ เล็กกระทัดรัดนะคะ แล้วก็ไม่ใช้พื้นที่เยอะมากนักนะคะ ซึ่งตัวเครื่องออกซิเจนแบบพกพาเนี่ยจะเหมาะสำหรับพาผู้ป่วยผู้สูงอายุนะคะ เดินทางไปข้างนอก เวลาจำเป็นนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริง แล้วก็ตัวเครื่องออกซิเจนแบบพกพาเนี่ยค่ะ ก็คือใช้แบตเตอรี่เนาะการชาร์จพลังงานเนี่ยก็คือต้องชาร์จไฟ ซึ่งนะคะ การชาร์จพลังงานเนี่ยก็จะชาร์จได้หลายที่เลยก็ไม่ว่าจะเป็นไฟบ้านหรือว่าไฟรถยนต์นะคะ ซึ่งข้อดีของการชาร์จได้ทั้งไฟบ้านและไฟรถยนต์เนี่ยก็คือสามารถพกพาออกไปข้างนอกได้เนี่ยสบาย สำหรับใครนะคะที่ชอบเที่ยวตามสถานที่สูงๆนะคะ เจ้าตัว Spirit 3 นะคะ ก็สามารถพกพาขึ้นไปในที่สูงได้นะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเล 5,000 เมตรนะคะ เครื่องตัวนี้นะคะก็ยังสามารถผลิตออกซิเจนได้อยู่ แต่ว่าสามารถผลิตได้ประมาณ 90% เท่านั้นค่ะ ค่ะเรามาพูดถึงตัวรายละเอียด Spirit 3 นะคะ ตัวนี้นะคะตัวเจ้าตัว Spirit 3 เนี่ยมีขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ พูดง่ายๆว่าเล็กกว่าโน้ตบุ๊กแล้วก็จะมีกระเป๋าใส่นะคะ วิธีการสังเกตง่าย ๆนะคะ ให้หัน ฝั่งที่มีรูนะคะ ด้านในมันจะมีรูเนาะเดี๋ยวเปิดให้ดู เจ้าตัวเครื่องนี้นะคะ มันจะมีรูตัวนี้ก็คือดึงอากาศเข้ามานะคะสองฝั่งนี้ด้านหลังกระเป๋า ตัวนี้มันจะมีรูอยู่ด้านหลังกระเป๋าเนาะอันนี้เราก็สวมเข้าไป นะคะ สวมเข้าไปเลย แล้วก็นี่ รูดซิปปิด กระเป๋าก็โหเกรดหนังอย่างดีเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เวลานะคะ เวลาเราจะพกพาออกข้างนอกเนี่ย ให้หันเจ้าตัวที่มีรูอากาศเนี่ยค่ะ ออกเนาะเพราะว่าอากาศเนี่ยมันจะได้เข้ามาในนี้ แล้วก็ จะได้นำอากาศเนี่ยไปผลิตเป็นออกซิเจนเข้าไปในร่างกายเรานะคะ เครื่องผลิตออกซิเจนแบบพกพาทั่วไปนะคะ เขาจะแถมแค่สายชาร์จกับไฟบ้าน แต่นะคะ อันนี้เป็นพิเศษจากทางเราก็คือเราจะมีแถมตัวชาร์จไฟกับรถยนต์ให้ด้วยนะ จะมี 2 เส้นแบบนี้นะคะ ซึ่งอันนี้ลูกค้าสามารถชาร์จกับไฟบ้านได้เลย แล้วก็ตัวนี้สามารถชาร์จกับตัวรถยนต์ได้ค่ะ สำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะที่สงสัยว่าเจ้าตัว Spirit 3 หรือเครื่องออกซิเจนแบบพกพาเนี่ยใช้งานได้ยังไงแล้วเราจะรู้ค่าออกซิเจนได้ยังไงนะคะ ก็คือเรา เจ้าตัวนี้จะต้องทำงานร่วมกับตัว oximeter หรือตัววัดออกซิเจนที่ปลายนิ้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า ใช้งานร่วมกันยังไง
So.